สวัสดีครับ น้องๆหลายคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการท่องแม่สูตรคูณว่าท่องอย่างไรให้จำได้ง่ายนะครับวันนี้พี่จะมาสอนท่องแม่สูตรคูณด้วยนิ้วมือซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับให้น้องๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือนำไปปรับใช้ในห้องเรียนในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่จะมาสอนท่องแม่สูตรคูณด้วยมือแม่สี่แม่แปดและแม่เก้านะครับ ก่อนที่เราจะมาท่องสูตรคูณแม่สี่กันนะครับเรามารู้หลักการกันก่อนนะครับ หลักการคือเราจะใช้มือซ้ายซึ่งจะหันฝ่ามือออกจากตัวเองและนิ้วทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนนิ้วทางด้านขวามีค่าเท่ากับห้า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สี่คูณหนึ่งคือพับนิ้วโป้งลงจะเหลือนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สี่มีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นสี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่ สี่คูณสองคือพับนิ้วชี้ลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่หนึ่งมีค่าเท่ากับห้าบวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สามมีค่าเท่ากับสาม นำมารวมกันจะได้ห้าบวกสามเท่ากับแปดดังนั้นสี่คูณสองเท่ากับแปด สี่คูณสามคือพับนิ้วกลางลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สองมีค่าเท่ากับสิบบวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สอง มีค่าเท่ากับสองนำมารวมกันจะได้ สิบบวกสองเท่ากับสิบสองดังนั้นสี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สี่คูณสี่พับนิ้วนางลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สามมีค่าเท่ากับสิบห้าบวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนำมารวมกันจะได้สิบห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบหกดังนั้นสี่คูณสี่เท่ากับสิบหก สี่คูณห้าคือพับนิ้วก้อยลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สี่ มีค่าเท่ากับยี่สิบ ดังนั้นสี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ เก็บยี่สิบไว้ในใจ แล้วเรามาเริ่มนับนิ้วโป้งกันใหม่นะครับ สี่คูณหกคือ พับนิ้วโป้งลงจะเหลือนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สี่ มีค่าเท่ากับสี่ บวกกับในใจอีกยี่สิบ คือ ยี่สิบบวกสี่ เท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้น สี่คูณหก เท่ากับยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ด คือ พับนิ้วชี้ลง จะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่หนึ่ง มีค่าเท่ากับห้า บวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สาม มีค่าเท่ากับสาม นำมารวมกับที่เก็บไว้ในใจ จะได้ ยี่สิบบวกห้าบวกสาม เท่ากับยี่สิบแปด ดังนั้น สี่คูณเจ็ด เท่ากับยี่สิบแปด สี่คูณแปด คือ พับนิ้วกลางลง จะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สอง มีค่าเท่ากับสิบ บวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สอง มีค่าเท่ากับสอง นำมารวมที่เก็บไว้ในใจอีกยี่สิบ จะได้ ยี่สิบบวกสิบบวกสอง เท่ากับสามสิบสอง ดังนั้น สี่คูณแปด เท่ากับสามสิบสอง สี่คูณเก้า คือ พับนิ้วนางลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สาม มีค่าเท่ากับสิบห้า บวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง บวกกับที่เก็บไว้ในใจจะได้ ยี่สิบบวกสิบห้าบวกหนึ่ง เท่ากับสามสิบหก ดังนั้น สี่คูณเก้า เท่ากับสามสิบหก สี่คูณสิบ คือ พับนิ้วก้อยลง จะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่สี่ มีค่าเท่ากับยี่สิบ บวกที่เก็บไว้ในใจ จะได้ ยี่สิบบวกยี่สิบ เท่ากับสี่สิบ เก็บสี่สิบไว้ในใจ แล้วเราจะเริ่มนับนิ้วโป้งกันใหม่นะครับ สี่คูณสิบเอ็ด คือ พับนิ้วโป้งลง จะเหลือนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สี่ บวกกับที่เก็บไว้ในใจ จะได้ สี่สิบบวกสี่ เท่ากับสี่สิบสี่ ดังนั้น สี่คูณสิบเอ็ด เท่ากับสี่สิบสี่ สี่คูณสิบสอง คือพับนิ้วชี้ลงจะเหลือนิ้วทางด้านขวาอยู่หนึ่งมีค่าเท่ากับห้า บวกกับนิ้วทางด้านซ้ายอยู่สามมีค่าเท่ากับสาม นำมารวมที่เก็บไว้ในใจจะได้สี่สิบบวกสามบวกห้าเท่ากับสี่สิบแปด ดังนั้นสี่คูณสิบสองเท่ากับสี่สิบแปด ส่วนแม่แปดนั้นเราจะใช้หลักการคล้ายกับแม่สี่ แค่เปลี่ยนค่าของนิ้วทางด้านขวามีค่าเท่ากับสิบ และค่าของนิ้วทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับสอง นะครับ ส่วนแม่เก้านั้นเราจะใช้มือทั้งสองข้างและจะเริ่มที่นิ้วก้อยของมือขวา และนิ้วทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนนิ้วทางด้านขวามีค่าเท่ากับสิบ แค่นี้เราก็มีเทคนิคในการท่องสูตรคูณให้เร็วขึ้นจากสิ่งรอบๆตัวเราซึ่งน้องๆก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันวันนี้พี่ก็ขอจบการสอนการคูณสูตรคูณด้วยนิ้วมือแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณ